สวัสดีด้วยนะวันนี้อยู่ผม AST KUNG นะครับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Eye the Horror นะครับผม โอเค โอ้ยเสียงเกมดังไปแป๊บ เบาเสียงแป๊บนึง โอเค โอเคนะมา ผมจะเล่นเป็นบทแรกนะ บทแรกบทที่หนึ่งก็สือผีทั้งแห่งเขาเรื่องเริ่มเกมกันเลยดีกว่า มา เฮ้ยเมื่อกี้ผมปรับเป็นอะไร เก็บถุงยี่สิบถุง ลูกลงดวงตาเพื่อตรวจสอบตำแหน่งของปีศาจและหลบซ่อนจากมันดวงตาสีแดง เก็บถุงยี่สิบถุง เอามา อ่า นี่เปิด ไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่มี อืมไม่มี เนี่ยมีไหมนี่ไงได้ถุงนึง ได้สองถุงละ อ่ะ ปึ๊บ เก็บดวงตา ดวงตาอันนี้ใช่ไหมที่เขา ที่บอกว่าสามารถ มองได้ว่าผีจะมาตอนไหนไหนด้วย อ่านี่ อ๋อตอนนี้อยู่ล่างใช่ไหมโอเค เอาเอ่อห้องต่อไป ไม่ทำแล้วมันมาข้างล่างใช่ไหม ยังมันยังไม่น่าจะมาหรอกมั้ง ห้องนี้มีอะไรบ้างเนี่ยอะไรเนี่ย อุ้ย ตกใจหมด เฮ้ยเสียงเป็นโน้ตมันทำให้ตกใจจริงๆ เฮ้ยเอ้ยอะไรสั่นไหนจะพังวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร มันเล่นเองอะ อ๋อตัวเลขตัวเลขอะไรอะ อ๋อตัวเลขอะ มันคือตัวเลขอะไรนี่ รูปลูกโลก หมุนเล่นหรือหมุนเล่นดีวะนี่ โอ้รูปสวยดีนี่ เปิดประตู ไอ้ห้องนี้ยังไม่สำรวจนี่นะ นี่ปึ๊บเก็บไป ตะปูตะปูไปเก็บตะปูเก็บตะปู ไม่ได้ เอ่อ เก็บดวงตาเก็บดวงตา เก็บดวงตาวิ่งวิ่งอะไรอะไรวิ่ง อะไรวิ่งเอ้ยเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น ผีเฮ้ยผีผีผี แล้วผีอยู่หน้าประตู เฮ้ยไม่กล้าออกไปเลย โอ้ย อุ้ยเปิดเปิด ผีอยู่หน้าประตู โอ้ยโทษทัศโทษทัศ โอ้ยแสบตาแสบตา โอ้ ผีอยู่ตรงไหนนะ มันอยู่ชั้นบน งั้นเราก็ลงไปชั้นล่างแล้วกัน มันอยู่ตรงไหนเราก็ไปที่หนึ่งกัน มัน คือเก็บถุงให้ได้ครบยี่สิบถุงใช่ไหม มา เจ็ดถุง มันจะลงมาข้างล่างไหมเนี่ย ต้องรีบเก็บแล้วรีบขึ้นเลย วิจุบ ถุงเก็บเก็บไป เก็บถุงตา จะรู้ว่ามันมาถึงตอนไหนแล้ว ฮึบ นี่ไงเนี่ยกุญแจ ต้องหากุญแจมาเปิดเหรอ จะหากุญแจเจอไหมเนี่ย มันจะมายังไงผีเนี่ย วิ่งวิ่งอะไรอะไรวิ่งอะไรวิ่ง วิ่งอะไรวิ่งอะไร วิ่งอะไรยังไม่เห็นผีเลย วิ่งอะไรวิ่งอะไร อะไรไม่รู้วิ่งก่อนแล้วกัน อะไรไม่รู้ตอนนี้วิ่งก่อนแล้วกัน อะไรแม่ อะไร วิ่งก่อนวิ่งวิ่งวิ่งอะไรที่สุดเลย มันจะมา โอ้ยหลบก่อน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  ผีมันเข้าห้องไม่ได้แน่นอน ฮ่าฮ่า หวังว่าผีคงเข้าห้องไม่ได้นะ ไม่ใช่มันเข้าได้นะ โอ้ยชิบหายแล้วมันมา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 แล้ว มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ย ขนลุกชิบหาย ดูแผนที่ดิ อ้อมแผนที่ดู เอ่ออะไร ไปเนี่ย มันอยู่ชั้นใต้ดิน ขึ้นบนดิครับ มันอยู่ชั้นใต้ดินเราก็มันอยู่ชั้นใต้ดินเราก็ขึ้นบนสิครับ ข้างบนน่าจะมีของเยอะกว่านะ เปิด ได้สี่ชิ้นละ โอ้ยตานี้จะแพ้ปะเนี่ย โอ้ย ยังกลัวอยู่ด้วยสิบห้า เก็บไป ข้างบนคืออะไรไหนขึ้นไปดูหน่อยสิ ดวงตาถุงสิบเจ็ดละ ขาดอีกสามอันเอง ขาดอีกแค่สามอันเท่านั้น ก็จะชนะแล้ว สามอันอีกสามอัน ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ ห้องอะไรเนี่ย หนึ่ง อีกอันเดียวเอง ต้องมีเครื่องมือในการปลดล็อก เราใช้อะไรในการปลดล็อกอ่ะ อืม ใช้แฉลงงัดไม้เหรอ ทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอ อยากให้เราไปแล้วนี่นะ ไหนมาทางนี้บ้าง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไร เดี๋ยวมันอยู่ไหน มันอยู่ใต้ล่าง เอ้ยตรงไหน ห้องนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่อะไรเฮ้ย เปิด เฮ้ยเปิดไฟ ไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย อ๋อไฟเปิดไม่ได้เอ้า อะไรเนี่ยไฟเปิดไม่ได้ ห้องนี้เปิดได้ไหม มีของไหมมีของไหม ไม่ตัวเลขแก เปิดไม่ได้ อะไรเนี่ยแผ่นเสียง จะเล่นทำไมล่ะเนี่ยปิดปิดปิด ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ไปไงต่อเนี่ย หมู เฮ้ยอันถุงท้ายครบแล้ว
ก็เหมือนกัน
ฉันได้มากพอคนที่ให้คนหาทางหนีออกจากที่นี่
เนาะเวลาเคี่ยวหมูเคี่ยวหมาแม่งไม่ดีดีดีขนาดเนาะทุกแม่งยังอยู่เต็มขวาเลยเนาะ เวลาเคี่ยวของเราทำไมมาอยู่ไม่ทนวะ นะเด็ดนะ มันเต็มขวาเลยทีเนี้ย เคี่ยวหมูมั้ง เคี่ยวของเรายังอะไรเรายังมีการแปรงฟันนะแปรงข้างหน้านะหน้าจะเป็นหัวโค้งของท้ายเราดูมั่ง
มันล็อกต้องค้นหารหัสผ่านแล้ว อืม มันหลบหนีมันอยู่ด้านในเนี่ยชั้นล่างใช่ไหม แล้วประตูนี่ประตูอะไรเนี่ย หลบได้ปะเนี่ย มี มีมือเลือดติดอยู่ด้วย อ่าหนู เฮ้ยอะไร มันชั้นไหนเนี่ยมันขึ้นมาชั้นบนเลยเนี่ย มันขึ้นมาชั้นบนแล้วขึ้นมาชั้นบนแล้ว มาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ย เลยมันลงไปชั้นล่างก่อนแล้วกันนะ มันอยู่ชั้นบนแน่เลย มันอยู่ไหนอะชั้นล่างแจ๋ว ไม่ใช่ขึ้นมันไม่ใช่โลไม่ใช่พอออกมามันขึ้นมาเลยนะ แบบนี้ไม่ใช่แล้วนะ มันอยู่ไหนน่ะ ชั้นล่างโอเค มาถูกทางมาผิดทางตอนเนี้ย ไปทางไหนเนี่ย กลับไม่ถูกเลี้ยว ทางนี้เหรอ ปึ๊บ ไม่ ไม่นะนั่นถึงจริงด้วย ผมมั่นใจแน่ สถานที่นี้ควรถูกทิ้งร้างนี่ แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ ทำไมผมถึงยังรู้สึกได้ถึงเสียงของเธอที่เรียกร้อง เรียกร้องผมจากเงามืด ผมควรทำยังไงต่อไปดี Skip auto โอเค ได้มาสี่สิบเหรียญ ชนะ ระดับความยากปานกลาง โอ้โห ก็ยังมีอีกหลายด่านเลยนะครับ ให้ปลดล็อกอะแต่ว่าเอาไว้ part หน้าผมจะเล่นต่ออีกนะ เอาไว้ part หน้า ผมอาจจะต้อง ผมอาจจะไม่เล่นชาลีผู้คุมแห่งโรงพยาบาลก็ได้นะครับผม สุนัขปีศาจเฝ้าโรงเรียน เอ๊ะไอตัวนี้มันเหมือนเกมเนี่ย มันเหมือนหมาในเกม Operation เนี่ยนะ เหมือนมากเลย เอ้ยหรือเป็นตัวเดียวกันนะ น่าจะใช่มั้งไม่รู้ อันนี้สร้างด่านใช่ไหมอืมโอเค โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม แบบไปละ บาย